ก็คงได้เวลาอันเหมาะสมที่เรากำหนดไว้จากบริษัทห้าม้าโอสถจำกัดสมุนไพรแม่กุหลาบ ได้ให้ตัวแทนคือร้านเม้งฟาร์มาซีและน้อยฟาร์มาซี
รัฐ และน้อยฟาร์มาซีนะครับ
มอบผลิตภัณฑ์ครีมลำไยตราแม่กุหลาบยาหอมเทพจิตยาหม่องน้ำสูตรต่างๆยาหม่องบามสูตรต่างๆเพื่อถวายเจ้าพ่อแก้วและทางมูลนิธิเจ้าพ่อ แก้วคุ้มครองซึ่งเป็นของเจ้าพ่อแก้วนั้นจะเป็นตัวแทนรับมอบ
แก้วคุ้มครอง
แล้วจะนำมอบให้กับลูกหลานเจ้าพ่อแก้ว ตามลำดับต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเราแกล้งดีไหมคนยืนหน้าให้รับไหมล่ะ
แจ้งเข้าแถวก่อนใช่ไหมคะ
เขาเข้าแถวแล้วไงเราก็แจกข้างหลังมาหาข้างหน้า
แจกข้างหลังมาหาข้างหน้าอยากโดนไหม และขอเรียนว่าใครได้รับอะไร ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะดีมากๆใช้เป็นเดือนเดือน2 เดือนไม่หมดค่ะหลอดเล็กๆแค่นั้นน่ะดิฉันซื้อไปประจำเวลาปฏิบัติธรรม นำไปเวลามีใครไอ
อ๋อ
คันคอเจ็บ คอไอนะคะใช้ได้ดีมากๆลองแกะอมได้เลยตอนนี้ทานข้าวไม่อร่อยเลยค่ะเพราะว่ามันจะเย็นซ่านานมากหลายชั่วโมงมาก
อมเม็ดเดียวนะเดี๋ยวไปอม ถ้าโดนยามันแรงนะ อมเม็ด
ได้ยินข้างหลังบอก822อ่ะ
แปลก <laughs> ฟังแต่หวยอะนะ
ก็ใกล้แล้วเนี่ย วันนี้25
อมเม็ดเดียวเม็ด
นะคะ
วันนี้25เมื่อวาน24เป็นพิธีเปิดนะครับวันพุธวันนี้วันพฤหัส
ก็ ถ้าวันนี้ยังแจกไม่หมดก็แจกวันต่อไปอีก เรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะอาจจะมาช่วงจังหวะที่ แจกอย่างอื่นผลิตภัณฑ์ชิ้นอื่นบ้างก็ถือว่าเป็นบุญกุศลเป็นบุญเนื่องกันระหว่างผู้มอบกับผู้รับมอบ
ใช่ถูกต้อง
ได้เกื้อหนุนกันค่ะ
แก้ลมบำรุงหัวใจ
รับรองว่าได้ทุกท่านแน่เพราะว่าคนละชิ้นนะครับอันนี้
ค่ะหลอดละ20 บาทนะคะ20 บาทค่ะมันไม่ถูกเลยแต่ว่าสามารถใช้ได
แล้วหลัง
้
ไม่เป็นไรอันนี้ สู้เต็มที่เลย
ท่านที่ได้ร่วมบริจาค วัสดุบริจาคเป็นเงินหรือว่าบริจาคสิ่งใดๆ
มีคนเสื้อเหลืองมารอรับด้วย
บริจาคสิ่งใดๆนะครับก็จะมี รายนามของท่านปรากฏอยู่นะครับรายนามของท่านปรากฏอยู่
ของ อาเสียคะ ของที่มอบมานี้ได้มาจากไหนคะเสีย
ได้จากไอ้ท่านข้ามาเจ๊กุหลาบ นะเจ๊กุหลาบเขามอบมาให้กุหลาบท่านเสียก็มาทำบุญทุกปีปีที่แล้วก็มาปีที่แล้ว
ขออนุโมทนาบุญกับบริษัทห้าม้าของเจ๊กุหลาบด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะถือว่าเรา ร่วมบุญกันทุกปีค่ะขอบคุณมากค่ะ